ตกแม่พี่น้องเฮงขนาดป้าคนสชีไ้กล้ากระบ,บาดนี่แหละชี้ออกให้ออกหน้ากระบ,บาดนี่นพูงแม่พี่น้องเนี่ยีได้ตกกล้าแล้วแม่ฮะแมนป้า,าดินเจ้าเอาไว้เป็นบอ่อนี่เด้เเอบอ่แล้วชิหาถมโมมี่ได้นะ่ะ ตัวเม่ฟี่น <c oughs> ้องสอนมอนีตีจิวานเี <c oughs> ่ยโอ้่นใส่ตัวนี้มี่เมอนันเลยมนตัวมันไกลย้ำหน้าดบมีก็ต้องคออดแลวพเมฟี่นงเลยคอีมี ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนค่ําๆปาัดฝนหากรตกหากรตกแบบมากๆไม่ๆหากรซาบบ่แม่พ่อแม่พี่น้องหน้าห้านค่อยหน้าห้านค่อยอันมา้านาวอินนะพ่อแม่พี่น้องน้ํท่วมปดตกเฮงขนาดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตกฮงอหลีมื้อนี้นะ น้ำก็ท่วมนะ้ำท่วมนาห้านบ๊ลุกอาะสบายดีลูกละอ่ะบมือนบมือ,มอสบายดีก่อนหนึ่งสองสามน้ำท่วมแล้วโดยบ่อข้ามเลย,ยตาตาบ่อไปลูกมันเปื้อนขามานเดี๋ยวนี้ลูกชายก็ได้จังไดเฮ้ยฮ<ะ> <laughs> ขุดคลองขุดคลองขุดคลตัวเม่พี่น้องไว้น้ำถั่วมแล้วเมื่อวานนี้เด็ดที่ว่าต้องเด็ดมื่อวีนเมื่อวานน้จ้าวบจ้าก็ควชินนำลงมาแบบตกเฮงหรีเนาะป้าหน้าชีตกแบบถั่วถั่วที่อีบุเนาะบระคำเนาะ

บุ <inaudible> ๊คบุ๊คบุ๊คเดี๋ยวสิออกไปซอยจับกล้องให้ก่อนออกข้างนอกบ่ได้พ่นเมฟิโนงฝนยังตกอยู่ฝนตกแม่พี่น้องเฮงขนาดตาดคนสชได้กล้ากับบ้านนี่แหละชีองให้ออกหน้ากับบ้านนี่พ่นเมฟิโน่เนี้ยชิด้ตกกล้าแล้วแม่ ฮออะมแมนป้าดินเจ้าเอาไว้เป็นบอดเนี่ยเด้อบะเล้วชิหาทมมมีได้น่ะป้าปผม่พี่น้องไงสอนมุนีต,ตกแหรงอีปแม,ม่พูน้ำเบอรเดี่นแม่พี่น้องเออ โอเคโอเคเดี๋ยวสิเมื่อส่งบังหำก่อนส่งร้านก่อนป้านี่ละอ่ะโอเคปะโอ้โหนี่เกิดชีว่าตกเบิดมือเด้พี่น้องเลยเนาะชาที่ก็ทำเสิ็จต้องถือตกเบิดมืออยู่เหมือ ลำเดี Các nào chứ đâu Nếu ăn được được mùi này của nó Nửa mùa bớt hơn. chào lên Thôi nó đây Thế okay, thế nào vậy đâu không nào có thắng bằn nó chết rồi mực cừm ใจหน้าอะไรบบบ้งบงบึงบึ้งออกไปซองบ้งก่อนบิงขนหน้ไหลมงเมนแล้วน้ามันอยากมาเนาะเล่น้ำขุดน้ไปเมนให้มันมาให้มันไปก็คุดพอให้มันไปก็เุพี่น้องน้ำท่วมว่ะขุดน้ำกบ่ท่านอะไรนุดทาอร่อย กันหกินข้าวลงอีกก่อนแล้วจังไในไปเอ่<ะ>โอ้ยบริจาะกระยาอีกแล้วสูชีวิตแห่งพแม่พี่น้องเลยฝากซัพพอร์ตสองคนนี่ในเด้อพแม่พี่น้องเลยฝากแพงเอาแน่ฝากแพงเอาแน่พแม่พี่น้องเลยมากก็ม่ได้ขอ,อยังลายดอกพแม่พี่น้องเลยเนาะ แต่ว่ามืออื่นนี่คนน่าสิได้ออกไปตกกล้าลายอยู่บะค่นะมือแต่ว่าทางเฮานี่ยังเทื่อเพราะว่ายังปลูกมันก็นยังบ่แล้วเนาะบบฟ้าพอเป็นหน้านู้นพราะอย่างพี่น้องไงหายตกอีกรอบหนึ่งก่อนหลุกระลายโอ้ยยังตกแรงมากพรอย่างพี่น้องไงเคลื่อนข้างอยู่ที่ไหน อยู่หันเด้อตาเด้อไอโบมาหาแม่เด้ออยู่หันและลูกบ่มามันเปื้อนนี่แม่บ่ล้างตีในได้โนโนโนบ่ลงบ่ลงมันเปื้อนโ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 บแม่มาเลยอย่ารื้อย่ารื้อย่ารื้อเออมาแม่เห็นไหมมาโดยโดยโดยมาแล้วไปเจ้าใส่เสื้อกันยาเนี่เด้อหนาวเธอได้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเจ้าหนาวและสั่นแล้ว แม่นคุณให้น้ำพุ่งไหลก่อนน,น,น้ำ,น <c oughs> นำท่วมท่วมมาลีโพเวพี่น้องเลยขนาดตกอ่าเธอเดียวได้ดี <c oughs> โอ้อยอตายว่าน้ำท่วมห้านเนาะ <c oughs> ขาวไล่เลยเลยนี่น่ีมีเงินผมเองพี่น้องอันนี้ก็แบบอุ้ยจะพิษจับ้างพี่น้องเลยเลยแบบลาซาเน่ยแมเออกีาน่โอ้่าน้องใส่เวับมมีเนแมนแต่ว่ามันใกล้ยำหน้าเด โมมีก you know, <Yes. S 1> ็ต้องเคาะคอดแลวพรมี่นเลยเคาะรีเมนยังไได้พนยังโดยแข็งเบายังน้อยเดียวเท่าไหร่ ตกอีกเล้วขาวเลยเด้อ,อยอยากแขสั่นนีเด้อผมเอกพี่น้องเลยบ่ได้เอาไม่กันสั่นออกมาเนาะหนาไง,งพี่น้องเลย

ที่นี่ฝนตกๆจะกับคุดคองเนาะค่ะดีว โอแม่พี่นอนะ้องเนาะคือจะได้อ่าจบคลิปไนนะว้เท่านี้เนอะโฟเมพี่น้องเพราะว่าสีไปพุดเอยทั้งบอค้ำแม่มันซุดก่อนก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้สองคนหน่อยเด้อเนาะแครงอะไรเด้อพ่อแม่พี่น้องเองอันนี่เนาะสโซอินนะครับโซอินนะครับบอค้ำกับพ่อกาทำแบาสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเองบายบาย